เยพี่ใหญ่เอาชุดมาอีกว่าเดี๋ยวลูก
เอามาอะไรอยู่จ้ะ
โอ้
ผม
ผมกับสิพ่อปากพ่อ
ผมสิติดอัน
เอาเทียนใส่บ่
เอามาหลายอยู่ใส่เนาะ
โอ้ยเนาะ
ให้ยังมันนี่
นั่นนั่นออกจากกันซะ
โอ้ย
แกะอันเดียวกับพ่ออันนี้ไปเก็บไว้
เล่นกีเด่นมาถึงน้อง
ใส่อันเดียว
เรียนอันเดียวกับพ่อแต่รู้
อันนี้ไปเก็บไว้มันได้ใส่เลยนี่เวลาอีลากินขนมบ่เหมือน
บ่เป็น
มันละลายเลยเป็นนานเลย
ผู้บา เฮียลงเหรอ
มันว่าได้ละลาย
มันอันนั้นมัน มันต้องพองๆแหมมันบ่ได้เขย่าเขย่าแม่
มันไม่ได้ละลายพี่เดาพี่อุ้มมีขี้เดา
นี่หลานจะไปนอนน้ำยายสิ
ได้เอาเทียน
นี่หลานจะไปนอนน้ำยายสิ
เอาเทียนเดียวพอเอาสีไหนดี สีชมพูดีกว่าหนูชอบสีชมพูนะ
ใช่
ไปทีนี้
ถือเบาๆอุ้ยเอาลงลึกจัง
ไป
นั่นละเอาอันเดียวพอแล้ว
จุดเทียน
ถ้าไปจุดอยู่นู่นลูก
พี่หนึ่ง โอ้ยพี่หนึ่ง
ครีมน่ะมันแพง
วันเกิดสิ
อ๋อนึกว่ามันไม่รู้แพง
หนึ่งแล้ว ห่อผายางอยู่
มีเทียนไหมทีนี้
แต่ว่าแม่ไปกิน
อร่อย
สีขาวสวยจัง
เทียบ
อันนี้มีเครื่องซีมป่ะ
อาบน้ำ
นี่มันจะเป็นสีขาว
ที่จริงสามอันก็ได้นะ
แต่มันไม่มีอะไร
ได้ไหม
เอามากินมันกินได้ไหมน่ะ
อุ้ยมันเป็นสีชมพู
เอาเป็นดอก
เอาอันนี้มันไม่กด
เขย่า
อะไรอ่ะ
แต่สีชมพูจังเลยอ่ะไม่รู้ใจว่าฉันชอบสีชมพูอุ้ยไม่
แต่เอาเทียนมาเสียบ
เอาเทียนมาเสียบลูก
มันจะความอยู่นี่
คุณเครื่องตะกร้านั่นไหม
Happy birthday เดี๋ยวเดี๋ยว
เทียนอันนี้หน่อย
เทียนในห้องละลาย
เทียนอันอัน
เทียนอีหยัง
อันนี้แหลมมันไหมมันจะเป็นดอกไหม
ไม่เป็น
โอ้ยกูเฮ็ดเค้กกันได้ก็ไม่เฮ็ดให้มันตรงๆไง
นี่ก็อยากเฮ็ดเค้กของเขาบัดนี้
อีหลาไป happy birthday บ่ไป happy birthday ป้าหนึ่งบ่
อันนี้เน่าอันเนี้ยมีเลี่ยน
อยู่หันมันมีอยู่ตัวตะกร้าไหมตะกี้
นี่ไงโอ้ยเจ็บมือ
มีเลี่ยนมันเอาไปเลย
มันบีบยาก
ผมเจ้า
มันอันนั้นมันบ่ฟู
ยายอูเมียงคือโต๊ดดี
เอาลงต่ำๆมันถึงจะจุ่ม
ยายอูเมียงคือโต๊ดดีแท้
มันละลายแบบพอดีก็สีขาวเขาเนี่ย
นี่
ซะแมบซะแมบกี่ให้
แม่ปุ๊ก
มีเลี่ยนเปลี่ยนสุดนะ เยพี่ใหญ่เอาชุดมาอีกว่าเดี๋ยวลูก
เอามาอะไรอยู่จ้ะ
ผม
ผมกับสิพ่อปาก
ผมสิติดอัน
เอาเทียนใส่บ่
เอามาหลายอยู่ใส่เนาะ
โอ้ยเนาะ
ให้ยังมันนี่
นั่นนั่นออกจากกันซะ
โอ้
โอ้ย แกะอันเดียวก็พออันนี้ไปเก็บไว้
จะนอนกลับมา
แล้วกี่เด่นมาถึงน้อง
ใส่อันเดียว
เรียนอันเดียวกับพ่อละลูก
ว่า
อันนี้ไปเก็บไว้มันได้ใส่เลยนี่เวลาอีลากินขนมบ่เหมือน
บ่เป็นห่างของผู้บาน
มันละลายเลยนี่มันเป็นน้ำอีกเหรอ
เฮียลงเหรอ
มันว่าได้ละลาย
มันอันนั้นมัน
ตรงไหม เป็นแบบ
มันต้องพองๆแหมมันบ่ได้เขย่าเขย่าแม่
เอาเลย มันไม่ได้ละลายพี่เดาพี่อุ้มมีขี้เดา
อีหลาสิไปนอนน้ำยายติ
มีเราบ่
ขี้เดาเทียน
หึ อีหลาสิไปนอนน้ำยายติ
เอาเทียนใส่เอาเทียนไหนเลย
หึ อืม
เอาเทียนเดียวพอ เอาสีไหนดี สีชมพูดีกว่าหนูชอบสีชมพูนะ
อืม
ใช่
ไปทีนี้
ถือบอกว่าอุ๊ยเอาลงลึกจัง
ไป
นั่นละเอาอันเดียวพอแล้ว
จุด จุดเทียน
ค่อยไปจุดอยู่นู่นลูก
พี่หนึ่งโอ้ยพี่หนึ่ง